สื่อการเรียนรู้วิชาทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่อง สีอุ่นสีเย็น การแบ่งวรรณะสี แม่สี และสีขั้นที่สอง ครูผู้สอน นายทวีศักดิ์รอดภัย นักเรียนชอบสีประเภทใดที่ใช้ในการวาดภาพระบายสีครับ นักเรียนบางคนนั้นอาจจะชอบสีไม้ บางคนอาจจะชอบสีเทียนครับ ที่ใช้ในการวาดภาพและระบายสี บางคนอาจจะชอบสีน้ำนะครับ หรือว่าสีโปสเตอร์ สีต่างๆเหล่านี้นะครับ มีคุณค่าและเหมาะที่ใช้ในงานศิลปะนะครับ แต่ถ้าทุกคนจะใช้นั้นควรเลือกสีที่ตัวเองถนัดและชอบนะครับ สีที่นักเรียนชอบนั้นมีสีอะไรบ้างครับ สีชมพู สีฟ้า หรือสีแดง สีเหลือง สีเขียว สีม่วง แล้วก็สีน้ำเงิน นักเรียนบางคนอาจจะชอบสีที่ไม่เหมือนกันนะครับ การผสมสีเมื่อนำแม่สีทั้งสามสี คือ สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน เป็นสีขั้นที่หนึ่ง มาผสมกันเป็นคู่ๆ ก็จะได้สีส้ม สีเขียว สีม่วงเกิดขึ้น ซึ่งเราเรียกสีขั้นนี้ว่าสีขั้นที่สองนะครับ เราจะนำสีขั้นที่หนึ่งหรือว่าแม่สีนะครับ มาลองจับคู่กันนะครับ ดูซิว่าจะได้สีอะไรบ้าง สีน้ำเงินจับคู่กับสีเหลือง ก็จะได้สีเขียว สีเหลืองเป็นสีขั้นที่หนึ่ง จับคู่กับสีแดง ก็จะได้สีส้มนะครับ สีแดงจับคู่กับสีน้ำเงิน ก็จะได้สีม่วงนะครับ เมื่อนำแม่สีมาจับคู่กัน แล้วนำมาผสมกัน เราจะได้สีเกิดขึ้นสามสีนะครับ สีเขียว สีส้ม แล้วก็สีม่วงนะครับ เราเรียกสีทั้งสามสีนี้ว่าสีขั้นที่สองนะครับ นักเรียน คือสีเขียว สีส้ม แล้วก็สีม่วง ที่ได้จากการผสมของแม่สีที่นำมาจับคู่กันนะครับ แล้วถ้าเรานำสีขั้นที่สองมาผสมกับแม่สี ก็จะเกิดสีใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ เราจะเรียกสีที่เกิดจากนำสีขั้นที่สองมาผสมกับแม่สีว่าสีขั้นที่สามนะครับ มาดูกันสิครับว่ามีสีอะไรผสมกันบ้าง สีเขียวซึ่งเป็นสีขั้นที่สองผสมกับแม่สีซึ่งเป็นสีเหลือง จะเรียกว่าเขียวเหลืองนะครับ สีเขียวผสมกับสีน้ำเงินซึ่งเป็นแม่สี ก็จะได้สีเขียวน้ำเงิน สีม่วงซึ่งเป็นสีขั้นที่สองผสมกับแม่สีคือสีน้ำเงิน ก็จะได้สีม่วงน้ำเงินนะครับ สีม่วง ผสมกับสีแดงซึ่งเป็นแม่สี ก็จะได้สีม่วงแดง สีส้มซึ่งเป็นสีขั้นที่สองผสมกับสีแดง ได้ส้มแดง สีส้มผสมกับสีเหลือง ได้ส้มเหลือง สีขั้นที่สามเกิดจากการนำสีขั้นที่สองมาผสมกับแม่สี ก็จะได้สีเขียวเหลือง เขียวน้ำเงิน ม่วงน้ำเงิน ม่วงแดง ส้มแดง ส้มเหลือง นักเรียนครับ เวลาเราอ่านสีขั้นที่สามนั้น ให้นำชื่อของสีขั้นที่สองนั้นขึ้นมาอ่านก่อน แล้วตามด้วยชื่อของสีขั้นที่หนึ่งนะครับ เช่น สีเขียวเหลืองก็คือนำสีขั้นที่สองคือสีเขียวอ่านขึ้นมาก่อน แล้วก็อ่านตามหลังด้วยสีเหลืองซึ่งเป็นแม่สีนะครับ อ่านว่าเขียวเหลือง เมื่อนำสีที่ผสมไว้ในแต่ละขั้นมาเรียงกันเป็นวงกลมตามลำดับของการผสมสีก็จะเกิดเป็นวงที่เราเรียกว่าวงสีธรรมชาตินะครับ วงสีธรรมชาติก็จะถูกแบ่งออกเป็นสองวรรณะสีด้วยกัน คือวรรณะอุ่นและวรรณะเย็นครับ มาเรียงเป็นวงกลมอย่างที่เราเห็นในภาพนี้ครับ เราจะเรียกว่าวงสีธรรมชาติ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสองวรรณะ คือวรรณะอุ่นกับวรรณะเย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ว่าสีวรรณะอุ่นกับสีวรรณะเย็นนั้น มีสีอะไรอยู่บ้างนะครับ นักเรียน วรรณะสีคือการแยกคุณลักษณะของสีเป็นกลุ่ม ซึ่งมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน แต่ละกลุ่มให้อิทธิพลทางด้านอารมณ์ของมนุษย์ เช่น ให้ความรู้สึกตื่นเต้น เศร้า เริงร่า แสดงความอบอุ่นจากแสงแดดในเวลากลางวัน หรือความรู้สึกเย็นสบายผ่อนคลายในเวลากลางคืนนะครับ ก็จะแยกเป็นสองวรรณะ คือสีวรรณะอุ่นกับสีวรรณะเย็นนะครับ สีวรรณะอุ่น คือสีที่ให้ความรู้สึกร้อนแรง สีที่ให้ความรู้สึกตื่นเต้น ให้ความรู้สึกถึงการต่อสู้ ความรุนแรง แสดงความรู้สึกจากแสงสว่างในเวลากลางวัน มาดูสีวรรณะอุ่นกันนะครับ ว่าได้แก่สีอะไรบ้าง ได้แก่สีเหลือง สีส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีแดง สีม่วงแดง แล้วก็สีม่วงนะครับ นี่คือสีวรรณะอุ่น ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดสี มาดูตัวอย่างของภาพที่ใช้สีวรรณะอุ่นกันนะครับ ก็จะมีสีเหลือง ส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีแดง สีม่วง แล้วก็สีม่วงแดงอยู่ในภาพนะครับ เมื่อมองเห็นภาพที่ใช้สีวรรณะอุ่น นักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรต่อภาพที่นักเรียนมองเห็นนะครับ เมื่อเห็นภาพแล้วนักเรียนรู้สึกร้อนแรง ตื่นเต้น หรือการต่อสู้ความรุนแรง จากภาพไหมครับ สีวรรณะเย็นคือสีที่ให้ความรู้สึกเย็นสบาย สดชื่น เยือกเย็น งอกงาม แสดงถึงความรู้สึกสงบในเวลากลางคืน สีวรรณะเย็นได้แก่สี สีเหลือง สีเขียวเหลือง สีเขียว สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงิน และสีม่วง จะมีสีอยู่สองสีนะครับ ที่อยู่ได้ทั้งสองวรรณะ ได้แก่สีเหลืองกับสีม่วงนะครับ จะอยู่ทั้งวรรณะอุ่นและวรรณะเย็น เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างภาพที่ใช้สีวรรณะเย็นกันนะครับ จะให้ความรู้สึกเย็นสบาย สดชื่น เยือกเย็น งอกงาม เวลาเราวาดภาพเราควรจะเลือกใช้สีให้เหมาะสมกับภาพที่เราวาดนะครับ ว่าภาพที่เราวาดนั้นเราต้องการใช้สีวรรณะอุ่น หรือว่าสีวรรณะเย็นในการวาดภาพนะครับ เราก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าสีเหลืองและสีม่วงนั้น เมื่ออยู่กับวรรณะอุ่นก็จะรู้สึกอบอุ่นไปด้วย แต่เมื่ออยู่กับวรรณะเย็น ก็จะรู้สึกเย็นสบายไปด้วยนะครับ สีเหลืองในภาพของสีวรรณะอุ่นนะครับ สีเหลืองในภาพสีวรรณะเย็น นี่คือตัวอย่างนะครับ ว่าสีเหลืองนั้นอยู่ได้ทั้งสองวรรณะ สีม่วงในภาพสีวรรณะอุ่น และสีม่วงในภาพสีวรรณะเย็น มองแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับนักเรียน สีดำและสีขาวไม่ได้อยู่ในวรรณะสีใด แต่สีดำช่วยทำให้ภาพมีน้ำหนักเข้มขึ้น ส่วนสีขาวนั้นทำให้ภาพสว่างขึ้นนะครับ ฉะนั้นเวลานักเรียนวาดภาพ ถ้าจะใช้สีดำและสีขาว นักเรียนก็ต้องดูนะครับว่านักเรียนวาดภาพนั้นคือภาพอะไร เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน หลังจากที่เราได้รู้แล้วนะครับว่าการนำแม่สีมาจับคู่กันนั้น ซึ่งแม่สีนั้นเป็นสีขั้นที่หนึ่งมาจับคู่กัน ก็จะได้สีขั้นที่สองเกิดขึ้นมา นั่นคือสีเขียว สีม่วง แล้วก็สีส้มนะครับ เมื่อนำสีขั้นที่สองมาผสมกับแม่สี ก็จะเกิดสีใหม่ขึ้นมาอีกหกสี นะครับ เราเรียกสีที่เกิดขึ้นมาใหม่นี้ว่าสีขั้นที่สาม ก็มีสีเขียวเหลือง สีเขียวน้ำเงิน สี ม่วงน้ำเงิน สีม่วงแดง สีส้มแดง สีส้มเหลือง สีทั้งหกสีนี้เกิดจากการนำสีขั้นที่สองมาผสมกับแม่สีนะครับ เวลาเราอ่านชื่อของ สีขั้นที่สาม เราก็จะอ่าน สีขั้นที่สองขึ้นก่อนนะครับ โดยใช้ชื่อของสีขั้นที่สองนั้นอ่านขึ้นมาก่อน แล้วก็อ่านชื่อของแม่สีนั้นหรือสีขั้นที่หนึ่งนั้นตามหลัง อย่างเช่น สีเขียวเป็นสีขั้นที่สองตามด้วย สีเหลืองเป็นสีขั้นที่หนึ่ง เราจึงอ่านว่าเขียวเหลืองนะครับ เมื่อเรานำสีขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง และขั้นที่สามมาเรียงเป็นวงกลม เราจะเรียกว่าวงสีธรรมชาตินะครับ วงสีธรรมชาตินั้นจะถูกแบ่งออกเป็นสองวรรณะสีด้วยกัน คือวรรณะสีอุ่นและวรรณะสีเย็นนะครับ ที่เราได้เรียนไปแล้ว สีอุ่นก็จะให้ถึงความรู้สึกร้อนแรงตื่นเต้นนะครับ ส่วนวรรณะสีเย็นนั้นจะให้ความรู้สึกเย็นสบายสดชื่นเยือกเย็น สีขาวและสีดำนั้น ไม่ได้อยู่ในวรรณะสีใดนะครับ นักเรียน วิดีโอนี้ หวังว่านักเรียนคงได้ความรู้จากคุณครูไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ